นี้แวะมาดูเมลอนแปลงนี้ที่ปลูกไว้ครับ นี่ หนึ่งลูกสองลูกลูกใหญ่ขึ้นแล้วนะครับสาม สี่ ห้าแปลงนี้ผมปลูกเอาไว้นะครับ เอ่อห้าห้ากล่องอันนี้กรีนโอ๊ก ครับ โตๆแบบนี้เลยนะครับวันนี้ฝนตกนะที่ระยองนะครับเดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งผมทำไว้เยอะต่อไปผมจะเอาเมลอนมาเสริมอีก เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไว้ท่าน ทุกคนได้ฟังปุ๋ยที่ใช้ปลูกผักสลัดอ่ะก็ใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวจะมีการรีวิว ตอนที่เก็บแล้วก็ทานดูนะครับ ว่าพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้างเพราะเมลอนมันมีหลายสายพันธุ์นะครับอันนี้มาดูอีกแปลงหนึ่ง นะครับ นี่แปลงนี้ อ่านี่ครับนี่ลูกนี้ก็จะบูดบูดเบี้ยวๆหน่อยไม่ค่อยสมประกอบนะครับน่าจะมีแมลงครับในลูกนี้นี่ใกล้แล้วนะครับ นี่ลูกนั้นนะครับ ลูกโน้นอันนั้นต้นกล้าเพิ่งลงใหม่นะครับนี่แล้วลูกนี้ห้อยบนมั่ง ดูความแตกต่างห้อยบนมั่งห้อยล่างบ้างอันนี้ก็คือต้นกล้าเพิ่งลงใหม่นะครับ แมลงก็มาช่วยเพาะด้วยอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูอีกอีกครับมีอีก นะครับเราปลูกนอกโรงเรือนก็ได้ นะครับมาไปดูเลย ดูกันเลียวเลย เช้าเช้าฝนตกวันนี้วันเสาร์ นี่ฮะนี่ผมก็ลงปลูกใหม่ปลูกหน้าบ้านเลย นะครับนี่หน้าบ้านเลยสองต้นนะครับนี่มีแตงกวาด้วย นี่ แตงกวาก็ออกปลูกกับน้ำนะครับเนี่ยนี่แตงกวา แตงกวาแต่แตงกวาไม่แพงนี่มีราก แบบนี้เลยแตงกวาไม่แพงนี่โดนโดนแมงกิน อยู่นอกบ้านเลยฮะนี่นี่ก็เป็นเมลอนเหมือนกันนี่เริ่มแล้วหนึ่ง สองนะครับอันนี้ปลูกกับดินเมลอนดินก็มีอยู่มีเริ่มเริ่มตั้งลูกอยู่นะครับ มีร่มดิน ไหนเมื่อกี้เห็นลูกอ่านี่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  นี่ปลูกกับดิน แล้วตรงนี้แล้วก็จะมีชุดหนึ่งของพี่เขาให้เราปลูกนี่ฮะ เนี่ยลองปลูกหมดเลย นะครับเดี๋ยว ก็เพิ่มอีก โอเคเช้านี้ใครสนใจจะปลูก นะครับมีอุปกรณ์ขายนะมีปุ๋ยขาย ทำให้เป็นสอนให้นะครับ แวะเวียนมาเชิญเยี่ยมชมได้กระแป๋งนะครับ